เน่เน่โดยการเปลี่ยนแปลงปุ๊บปุ๊บอ๋อนี่เลยแบบดุกดึกดึกดึกเลย ล็อกไว้ครับ ไหนไหนคือการจัดระดับความสำคัญวะเฮ้ย น่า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 เปลี่ยนเป้าอีก สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปเล่น test server กัน test server ในครั้งนี้ครับผมเขาจะจัดการกับระบบล็อกเป้าที่มันเน่าๆอยู่ตอนนี้ คือตอนนี้เว้ยให้พาโหดร้อนมากๆเลยเวลาเรายิงยิงอยู่ใกล้ๆตายปุ๊บอ้าวเปลี่ยนเป้าเป็นตัวที่ใกล้กว่าไอ้ตัวที่จะตายไม่ตาย นั่นแหละครับผมเขาเลยทำ test server นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงระบบล็อกเป้าหวังว่ามันจะดีขึ้นโดยในครั้งนี้ครับผมเขาก็จะให้เราสังเกตความสำคัญสามอย่าง คือการจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายครับผมดูว่าเฮ้ยเขาจะล็อกเป้าตัวที่สำคัญที่สุดอ่ะตัวหลังตรงหลังตึกอะไรอย่างนี้จะไม่ล็อกให้หรือเปล่า และการเปลี่ยนเป้าหมายครับผมคือเรายิงอยู่แล้วมันจะเปลี่ยนไหม หรือว่าเวลาศัตรูที่มาใกล้ขวาเนี้ยเราจะเปลี่ยนไหมถ้าเกิดเรากดยิงค้างอยู่ และสามครับผมความไวในการล็อกเป้าอ่าแต่ก่อนครับผมล็อกช้าๆพอหันเปลี่ยนเป้าปุ๊บมันก็จะวืบปุ๊บวืบปุ๊บใช่ไหมตอนนี้มันน่าจะเร็วขึ้นครับผมเราต้องไปดูกันโอเคเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่าการล็อกเป้าในครั้งนี้มันจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือเปล่า ไปกันเลยว้าว หวังว่าจะรอดเน่ๆโดยการเปลี่ยนแปลงปุ๊บปุ๊บอ๋อนี่เลยแบบดุกดึกดึกดึกเลย โอเค โอเคโอเคหรือเปล่าต้องดูตอนยิงอะว่ามันจะเปลี่ยนเป้าไงไง ไม่เปลี่ยน <laughs> ที่ไหนเรา ก็ยังเปลี่ยนเหมือนเดิมปะวะ โอ้โหสมมตินะเรากดค้างไว้ครับปื๊ด นะเปลี่ยนเป้าคือเรากดค้างอยู่ไงมันไม่สมควรจะเปลี่ยนเป้าไง ดูดีกับกลายเป็นสองตัวเลยคันนี้อ่ะต้องล็อกเป้าเองอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ มันถึงจะแบบไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมล่ะ ว้าวเสร็จไปหนึ่งครับเสร็จไปหนึ่งครับ โอ้ยเอาตัวไหนตัวไหนเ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 นอ่า มันก็แค่ดูล็อกเร็วขึ้นเว้ยแต่รู้สึกว่ามันก็ยังดูรวนๆเพี้ยนๆเหมือนเดิมปะ ใช่ไหมไอ้หนูไอ้งูครับ จัดไปให้งูหนึ่งชุด โอ้โหเด้งคืน จัดไปครับผม เนี่ยแล้วมันก็ยิงสองตัวเลยเว้ย แหม มันก็ยังล็อกเหมือนเดิมปะ ถ้าเรากดค้างอยู่มันไม่ควรจะเปลี่ยนเป้าปะ ไอ้นี่นี่นี่ครับโอ้โห ว้าว เฮ้ยมันเริ่มมาใกล้แล้วอะ โอ้โอโอ้โอโอ้โอ จัดไปก่อนครับ โอ้โหงูน้อย เฮ้ยมาเยอะไปแล้วนะเนี่ยเนี่ยดูดูไหนไหนไหนลำดับความสำคัญเฮ้ ดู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 ระดับความสำคัญคืออะไร คืออะไร อ่ะจ้าจ้าจ้าโอ้โห เสร็จไปเรียบร้อยเลยส่วนยาบส่วนยาบ ว้าวว้าว ก็มาเด้มาเด้จัดไปครับโอ้โหมันหายตัว นี่ก็โดนนี่ครับเรียบร้อยไป โดดก่อนแล้วครับผมไม่ไหวนะ เน่ โค้งกรวบลงไปใส่หัวครับ อือหือ สุดยอดอ่ะ เมนเดอร์เมนเดอร์เมนเดอร์ก็โค้งไปหาอย่างนี้ดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉมวกครับผม Nether ฉมวกครับ ว้ายร่วงเลย โอเคครับผมเรามา test นิวตันครับ แล้วไททันล่ะจะล็อกได้ไหม ลอยขึ้นมาครับ ยิงไปก่อนครับ เสร็จไปก่อนมาเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสอง หนึ่ง วายแอนิเนเตอร์ครับ อือฮึฮึ ลอยขึ้นมาก่อนแล้วกันครับผม Nether เสร็จไหมโอ้โห อะไรกันเนี่ยเต็มไปหมดเลย มา โอฟิออนครับ แหมเอากันยายเอากันยายเรียบร้อยไปครับ แหมบุกได้บุกใหญ่เลยนะ แล้วเราจะรอดไหมด่านกว้างๆขนาดนี้นะพี่ฟับเนี่ย โอเค บินขึ้นมาครับ จัดไปรัวๆครับ โอ้โหจบก่อนอะไรเนี่ย สามนาทีโอ้โห มันก็ล็อกเป้ามันก็เท่านั้นน่ะนะมันก็ดูเหมือนเดิมปะ ไอ้นี่ครับ เอ้า ถ้าเกิดเราล็อกเป้าไว้มันก็จะไม่เปลี่ยนใช่ไหมแน่นอนครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเรากดยิงค้างอยู่อ่ะ เป้ามันจะเปลี่ยนหรือเปล่านี่ไงเปลี่ยนนะครับ คือไม่สมมันไม่สมควรเปลี่ยนถ้าเกิดเราเอามือค้างอยู่ไงนึกออกปะ มันต้องไม่เปลี่ยนดิ โอ้ยเต็มไปหมดเลยเว้ยเฮ้ย โอ้ยตายตายตาย ล็อกไหมครับ โอ้โห โว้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 มาแล้วไอ้ดุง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 มาแล้ว มาอึ๊บอึ๊บอึ๊บเรียบร้อยไปครับ เฮ้ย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  มาเราแอบก่อนครับผม มันก็ดูเร็วขึ้นแหละการล็อกเป้าอะนะแต่ว่ามันก็ยังเปลี่ยนเหมือนเดิมเปล่าเวลาเราแบบ ขยับมา คือจริงๆถ้าเกิดเราไม่ยกนิ้วอ่ะมันไม่สมควรเปลี่ยนเป้าเว้ย มันต้องไม่เปลี่ยนดิ อ้าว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  มาเดแมงป่องมาเด ล็อกไว้ครับ ไหนไหนคือการจัดระดับความสำคัญวะเฮ้ย น่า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 เปลี่ยนเป้าอีก เพื่อ มาครับ เรียบร้อยไป โอ้โหมันก็ยังเปลี่ยนเป้าเออ แหม ยิงยิงอยู่เลยนะยิงอยู่เลยนะกดค้างก็อยู่เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคอมเมนต์ไว้ก่อน แหม ลำดับความสำคัญคืออะไร <laughs> ไม่ล็อกว่ะไม่ล็อกว่ะไอ้นู่นไอ้นู่นแหมไอ้งูไอ้งู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเอ่ย งูครับเสร็จไปจ้าเสร็จไปจ้า ว้าว โอ้โอโอ้โอโอ้โอ โลกีเหรอ ไอ้นี่ครับ ไหนอีกไหนอีกอันนี้นี่นี่นี่ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ อ๋อไครซิสครับ เฮ้ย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  เฮดิสเหรอ ว้าว โอ้เกาเกาเกา เราจะไปเสานี้ดีไหม จะไปถึงไหมไครซิสครับ ว้าว เฮ้ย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  โอ้โห หนึบเลยครับ แองเกอร์ครับ What the hell เฮ้ยโดนล็อกเลยครับผมมาเด้ เฮ้ยหิวไม่ทันครับ โอฟิออนครับ โอ้โห มาครับจัดไปครับผม Invader แล้วยังไงอะมันไม่ได้โหดขนาดนั้นเลย Ultimate เนี่ย เฮ้ยหายตัวยาวไปป่ะ อืม ถ้าเกิดผมกดค้างไว้อยู่หามานิดนึง ไม่เปลี่ยนใช่ไหมอ๋อมันอยู่ใกล้อยู่มันยังอยู่ใกล้ไง แน่แน่ จัดไปครับผมมาใช่ไหมล่ะ เฟสชิปครับล็อกเป้าไว้ก่อนเลยครับให้ไม่ให้เปลี่ยนไม่ให้เปลี่ยน อือหือ ทะลุทะลวงอ่ะ โอ้โหริปเปอร์เอาจุนใช้ริปเปอร์ครับ อืมไอ้ปืนสมัยไททันมันก็การทำงานเหมือนเลเซอร์น้ำแข็งแหละครับผม ประมาณนั้นใช่ไหม มันยิงออกไปแนวตรงเท่านั้น โอเคเราล็อกเป้าไว้ก่อน อ่า เพิ่มเพิ่ม damage ไปครับน้ำแข็งเนี่ย เรียบร้อยครับ โอ้โห นานไงแล้วมันก็น้ำมันหมดตรงนี้อีก โอ้ยโอ้ยตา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 ย <laughs> โอ้ย ร่วงเลยเยอะเกิน รอนี่ครับผม นี่สเปกเตอร์เราจะ หย่อนใส่ตัวไหนดี ไอ้ตัวนู้นไกลๆครับ แหมเพลินเพลินเพลิน กลัวไปครับอือดูดูก็ยังเข้าเนื้อเลยนะ เฉียงไปเฉียงมาเนี่ยแหละ เวอร์เวอร์เรียบร้อยยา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  เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วครับ อือหือ โว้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 โดดครับ ตกโกรธไป เฮ้ย มีตาทิพย์ด้วยเหรอ แหนอย่างนี้ต้อง ไททันแล้วครับผม อะไร ยิงอะไรเอาไอ้ตัวนี้ หลบทำไม อ้าว phase shift เหรอ อ้าวโอ้โห มันช้ามันช้า ไอ้นี่ครับ เราจะเก็บ skill ไว้ก่อนเวลามันยิง มันยกเราขึ้นมาครับ เฮ้ยเกินระยะเออเกินระยะอ้าวจบซะแล้วอะไรเนี่ยกลับมาลงจอแล้วครับผมเฮ้ย ระบบล็อกเป้ามันก็ยังเน่าๆเหมือนเดิมป่ะ คืออ่ะมันแค่เปลี่ยนเร็วเรื่องลำดับความสำคัญอ่ะตัวหน้าสุดก็มันก็เหมือนเดิมป่ะแต่ที่ผมไม่ชอบเลยคือเวลาผมกดยิงค้างอยู่อ่ะมันไม่สมควรจะเปลี่ยนเป้าดิ คือถ้าเกิดอ่ะเรายกนิ้วมันถึงจะเปลี่ยนได้ครับ ไม่ใช่ว่ากดแล้วกดค้างยิงค้างอยู่ปุ๊บเปลี่ยนเป้าไปเปลี่ยนเป้ามาแบบนี้เฮ้ยมันไม่ได้ นะไอ้ตรงนี้ผมมันควรจะปรับปรุงผมต้องคอมเมนต์ feedback กลับไปแล้วล่ะ อ่าโอเคเพื่อนๆยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะครับผมว่าระบบล็อกเป้าแบบนี้ มันดีกว่าตอนนี้ไหมหรือว่ามันก็เหมือนกันน่ะแหละ <laughs> นะชอบตอนนี้หรือว่าตอนนั้นเฮ้ยชอบใน test server หรือว่าณปัจจุบันมากกว่ากันครับผมมาคุยกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล